โอ้
<laughs> ติดดิโอ้จอดนานด้วย
สตาร์ทติดนะครับ
ที่จริงมันสตาร์ทมือได้นะอาจารย์น่าจะแบตหมด
เหรอ อ๋อมีมีไดสตาร์ทด้วยใช่ไหม ใช้น้ำมันหรือเปล่า
ปิดวาล์วน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
โอ้แต่ว่า
เครื่องแน่น
เครื่องแน่น เออเออ โอ้ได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 ้เครื่องแน่นอยู่
เครื่องแน่นเครื่องแน่น แต่คือแบตมันหมดไง
อืม อ่านี่นี่นี่
เงี้
<laughs>
แต่ถ้ามาสตาร์ทมือติดเลยแหละ
อืมผมว่าน้ำมันมีไหมพี่
น้ำมันน่าจะหมดแล้วอาจารย์
น้ำมันหมดแหละผมว่า
เพราะมันได้ใช้นาน
เออ
เครื่องแน่นแน่นอนนะไม่ต้องห่วง
โอเคพี่โอเคเดี๋ยวเหนื่อย
ติดยังเมื่อกี้
ติดแล้ว
นี่
เออ แม่ แค่นี้ก็รู้แล้วแหละ
ไม่มีควันด้วย
สงสัยต้องใส่กรองอากาศหรือเปล่า
ใช่ครับมันจะมีกรองอากาศอยู่
อืมกรองอากาศไม่มี อืมแต่ก็เหมาะดีนะ
เหมาะครับ
โอ้โห
เอาไว้รับจ้าง
เปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพไหม
<laughs> ได้ไหมโอ้
<laughs>
อันนี้ก็ไม่ทันแล้วอาจารย์
โอ้ โอเคครับผม
โอ้ผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
อืมเอา
ใส่แบตดีๆดีกว่าแล้วตัดตัดตัดเครื่องเอามันมีสตาร์ทมือด้วย
ครับ อืม เอาสองหมื่น
หกพันบาท
หกพันบาทครับผมโทรมา
แต่เสียงเครื่องแน่นไม่ต้องกลัว
ครับรับประกันถ้าจะเอาก็โทรมาล่วงหน้าผมจะเช็คเครื่องให้อะไรให้เพราะ
ครับผม เราจะทำมันจะล้างคาบูให้
พร้อมขับกลับบ้านเลยครับผม
ใช่เปลี่ยนหัวเทียนใหม่น่าจะหัวเทียนบอด
อืม
เพราะมันจอดมาเป็นปีแล้ว
อืม อ่ะโอเคครับขอบคุณพี่ครับผม
ครับผมครับ
ครับครับ